สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อครับ
อ่าสวัสดีครับเอฟ
ครับ
ซี ครับ
ครับพาท่านผู้ชมเนาะครับเนาะมารับชมแนวทางพ่ออินครับ วัดปูหาเจ็ดแปดนี่แหละครับพี่น้องครับเอาพ่อพ่องวดที่ผ่านมานี่
ผมเด่นหาครับเจ็ด
เด่นหากับเจ็ดบ่พ่อ
ลางครับผม
โอ้
มันก็เลย
ครับ
ผมเป็นนักหาเจ็ดกับหาเก้า
หาเจ็ดกับหาเก้าหนูพ่อแต่ว่า
ครับ ผมเลยตัดหาสามออก <laughs> เลยพลาดไป
<laughs> ครับแต่ว่ากระเด็นหาอยู่เนาะพ่อ
ครับผมแต่ว่าเลขที่เฮ็ดประกบไปเออ
เด่นหาอยู่ ครับ
ลักละหกตัวนี่เข้าครับ
ครับพ่อ
นี่คือยังหาสามนี่งวดนี้
อ่าพ่อ
ที่ที่เห็นนี่
ครับ
มันก็เข้าเป็นบ่ครับ แต่ผมตัดออก
อืม
มางวดนี้ก็เลขอยากซ้ำคือเก่า
ครับ อืม
มาลักสองลักสามลักห้าลักหกลักเก้า
ครับ
วันนี้ผมตัดออกแล้ววันนี้ซุ่มมันเฮ็ดสีแดงไว้นี่ครับเลยเป็นตัวเด่น
ตัวเด่นมาพ่อ
ครับ
ครับ
สรุปแล้วก็คือเหลือเด่นอยู่
อันนี้สูตรของพ่อมีหลักสอง
สี่คู่ ลักสาม
หลักสามหลักห้าหลักหกหลักเก้า
ลักห้าลักหกลักเก้าครับ
ครับ
วันนี้ผมตัดออกมา
ปัก ครับพ่อ
ตัดออกมามันเหลืออยู่สี่สุดเนาะครับเหลือสี่สุด
ครับเหลืออยู่สี่ชุด ครับผม
วันนี้แปดหกหกแปดนี่เป็นชุดร่องครับ
ชุดล่องพ่อพ่อ
ครับตัวเด็ดผมก็คือสามเก้า
สามเก้า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
แล้วก็หกเก้าเก้าหกครับ
หกเก้าเก้าหกเอ้าเหลืออยู่แค่สามคู่ต้นเดียวพ่อ
ครับ สี่ครับครับสามคู่ก็เป็นตัวกลับ
สี่คู่กับตัวตัวกัน
ครับ
เอาพ่อ และชุดนี่เป็นชุด บนล่างบ่หรือ
บ่ล่างอย่างเดียวเลยครับผมครับบ่เกี่ยวกับบนครับ
ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวติพ่อ
ครับส่วนมากสิเขาล่างอยู่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อเป็นเป็นชุดล่าง
ครับบนนี่ก็แค่ยี่สิบประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นี่
อย่างเดียวเอาเลยชุดบนเนี่ยพ่อชุดบนมี
ชุดบนนี่ผมไม่ให้เขาเข้าไว้คือ
ครับ อืม
ตัวนี้ครับสาม
ครับพ่อ
สามสี่ชุดนี่ครับ
อ่าชุดบนสามเจ็ดเก้าหนึ่งสามเก้า หกแปดหก
หกแปดหกครับ
สามเก้ากับแปดหกนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับนี่คือชุดบนแต่ว่าชุดนี้ที่ตัด
ครับผม เจ็ดเก้าเนี่ยเจ็ดเก้าบ่เอาก็ได้ดอก
ครับอืม
<laughs> มันเป็นตัวกันซื่อๆ
ตัวกัน
ครับ
ครับผม
หรือสิแม่นก็บ่จัก
เจ็ดเก้าอ่าพ่ออย่าว่าดิ
<laughs>
<laughs> หันมาเนาะครับเนาะแต่ว่าชุดที่พ่อตัดออกมานี่ชุดล่าง
ครับผม คือ ครับสุดล่างครับไอ้ซุ่มเฮ็ดสีแดงไว้นี่สุดล่างครับ
ชุดล่าง ครับผม สามเก้า
ถ้าเอฟ
ห้าเจ็ด
ซี ครับ
ครับ
หกเก้าเก้าหกครับ
หกแปดแปดหกนี่ตัวร่อง
หกแปดนี่เป็นตัวร่องครับ
ตัวร่องนะครับเนาะ
บาดนี้ถ้า เอฟ ซีนั่นเบิ่งตัวอันนี้เอ่อถ่ายเอ่ออัดไว้ก็คือว่าเอาไปตัดเบิ่งครับ
ครับ ครับ อ่า
ถ้ามักตัวใดอยู่ในนี่นี่คิดว่าเลขบ่เหลือครับอยู่ในนี่ล่ะครับ
ครับพ่อ
อ่า พอหลักสิบมันมาจังซี่แล้วนะนะแต่ว่าบาดนี้เลขประกบผมออกมานี่หก
อืม ครับ เอ้า พ่อหาเก้านี่คือตัดเป็นอย่างคือตัดหาเก้า
ห้าเก้าเนี่ยมันมาเฮ็ดตรงกับเลขสูตรผมผมก็เลยตัดออกครับ
ครับ จังไหนบ่มาน้ำกันบ่หรือจังไหน
ครับครับมันสิบ่มานำกัน
เอาหาแปดน้ำบ่พ่อ
ครับห้าแปดเนี่ยก็ถูกตัดมันตรงกันผมก็เลยตัดออก
โอ้ ครับ
เลขสิบ่มา
ก็เลยเหลือเดนมี่
ครับสามเก้า
สามเก้า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
หกเก้าเก้าหก
หกเก้าเก้าหก
ตัวรองคือแปดหกหกแปด
แปดหกหกแปดเป็นตัวร่องเป็นอันนี้ชุดล่าง
ครับ ครับ
เนาะพอเนาะโอ
บัดนี้ผมก็เล้ยซื้อลอตเตอรี่ไปสองใบ
ครับ
<laughs> เมื่อนี้
อืม
ถ้า เอฟ ซี ว่าเอ้าเพิ่นตัวบ่ได้จังไดนี่ครับ
ครับ อ่าโอ้
หกเก้าสองใบครับ
หกเก้าเก้าหกเอาพอในชุดนี้อันใดคู่ใดเด่นกว่าหมู่
ผมมักเก้าหกครับ
พอมาเก้าหก
ครับ
เก้าหกนี่ก็ตรงกับ
ของปูหาเจ็ดแปดเท่า
ปูหาเจ็ดแปดเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ปูหาเจ็ดแปดมีเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าหก แต่ว่าปูเพิ่นเน้นที่เก่าซีที่พอ
แต่ว่าผมว่าบ่มาน้ำกัน
บ่มาน้ำกัน
มันคือเก้าหานี่กับแปดหานี่
<laughs> ครับ
มันตรงกันมัน
เอาปู
มันตรงกัน
พ่ออินเพิ่นว่าเก้าซีนี่บ่มาน้ำกัน
กระจังกับไผเป็นไผกระจังกับเบิ่ง
อ่า
อ่าระวังสองเสี้ยนนี่ละ
เนาะปู ครับปูโอ้
แต่ว่าสรุปแล้วคือมันตรงเก้าหก
ครับตรงตรงกับปูเก้าหกเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ตรงกับปูหาเจ็ดแปดเก้าหก
มันมีเลขเด่นอยู่เก้าสี่กับเก้าหกเท่านั้น
อืม
อ่าปู
สองตัวนี่ว่าไปตัวนึงก็ไปตัวนึง
ครับ
วันของผมมันเก้าสี่บ่มีนี่
เก้าซีบ่มีของพ่ออินเก้าซีบ่มีแต่ว่าของปูนี่
ขันว่ามีเป็นเก้าสี่ก็ออกเก้าหกล้นแล้ว
อ่า
อืม
ครับปู
ขันบ่ออกเก้าหกก็ออกเก้าสี่เลย
อ่าเอาแต่ว่าตามปูตามสูตรที่ปูไรมากนี่
เออ
ซีเดนนี่ปู
สี่งวดก้อนก็มีสามเป็นบ่ล่ะ
เนาะปูเนาะ แมนปู
มันว่าสามเฮ็ดมีหกมันก็มาหกเฮ็ดมีเก้ามันก็มาเก้า
ครับ ครับ
บัดนี้มันบ่มีหกมันมีสี่บาดนี่
ครับปู
เออ ของปูมันมีสามสามสี่หาเนาะครับ
สามสี่
แมน
บาดนี้
ห้า
เอ่อมันสิบ้าบาดนี้ของผมนี่มีสามเก้าเด้ครับ
มีสามเก้า
เก้าสามบ่มีนะนะนี่
อ่า
<laughs> มันสิกินกันตัวนี้ละแค่ว่าปูว่ามันใจเก้าสี่มันบ่มีมันบ่ดอกสามเก้านี่สูตรของเพิ่นมีสามสี่หามันบ่ครับสามสี่หามันเข้าหาสามเก้าแล้วเด้ผมว่า
สามเก้า เนาะ สามสี่ห้าแม่นบ่พ่อครับ ครับผมครับอื
<laughs> พอสิมาเก้าสามนี่มันบ่มีของผม
ม ครับ
เก้าสี่ก็บ่มี
ครับ
บัดนี้สะดอกผมก็เลยว่ามาฉะนั้นแล้วมันตรงกันคือก็เล่นเก้าหกเลยผมเลยว่า
เก้าหกหกเก้าเลยเนาะพ่อเนาะครับอืม
ครับผม ก็เลยมั่นใจตัวนี้หลายกว่าครับเลข
ครับ
แต่เลขล่างอยู่ในนี่นี่ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มีสิทธิ์ถึกเลขล่างเด้
เหล็กลางมันเนาะพ่อ
ครับผม
ครับอ๋อ
ก็ยังเมื่อกี้เนี่ยเอางวดเมื่อกี้เนี่ยเอฟซี
ครับ
ก็สิเห็นว่านี่มันได้ลักหาผมตัดหาสามมากกว่านี้ผมก็ตัดอีกนี่หาสาม
ครับ อ่า ตัดอีกหาสามอีกมันบ่
<laughs> ครับผม
ครับคืออันนี้คือปักหลักให้เล่นบ่พ่อ
ครับครับปักหลักให้เลย
หลักสิบหลักหน่วยให้เล่นเนาะครับเนาะ
ครับหลักสิบหลัก
คือจังไอ้หกเก้าเก้าหกนี่พ่อก็มีทั้งเก้าหกหกเก้า
เออครับครับ
เนาะครับเนาะ
เอา
ครับอ๋อมาครบล่าง
อืม
นี่ครับ
เนี่ย
ว่างานกันมาวะมาครบวะ
มาครบปู
ว่าเดี๋ยวถ้าถ้ามาจับใส่หกสี่มันได้แมันบ่ล่ะ
ครับ แมนครับแมน
โอ้นั่นเก้าสี่นี่ได้นะนะผมว่า
ครับ
บัดนี้ให้มันเป็นเก้าไอ้สี่เก้าเก้าสี่บ่ได้มันเป็นหกเก้าคือ
อ่า
มาครบล่างบ่
กว่า
ครับ
หันเนาะ
เออ
พออินมันมาปัวเก้าสี่ไม่มาด้วยกัน
ขันมากๆก็เล่นเก้าหกตัวเนาะ
เนาะปูเนาะ
<laughs> นี่แหละผมก็เลยจับใส่ตัวนี้หลายกว่า
ครับ เก้าหก หกหนึ่งเอ้ยเก้าหกเก้าหกครับก็ตรงกับพ่ออิน
โอ้วันนี้มันนี่ละ
ชุดล่างนี่ปูเก้าหกตรงกัน
เออครบล่างว่าหันก็ครบล่าง
ล่าง
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งบ่มาน้ำกันสร้างของผม
ครับ ครับ
ว่าเด็กสี่เก้าเก้าสี่บ่มาน้ำกันมันเหลืออยู่คู่นี้บาทนี่หกเก้าเก้าหก
ครับ อืม
<laughs> แต่ปูสิจับถึงหรือผมสิจับผิดเออแต่ฟังเบิ่ง
ครับ อืมครับ
ว่าหันก็บอกว่ามาครบล่างห้าสามศูนย์แปดห้าหลักสิบยิงใส่เลยออกห้าสามนี่ดิ
ครับ อืม
มันนี่กันออกละห้าก็บอกเก้าหลักสิบบาทนี่
ครับ
ยิงใส่เลยเราครบล่าง
อ่า
งวดเมื่อกี้ปูได้ห้าของผมได้สามสี่เออสาม
อ่า
สามห้า
สามห้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า ครับสามห้าเจ็ดเก้ามันก็ออกหาสามมันบ่แล้วบ่ได้ปูว่าจับเจ็ดเอ่อจับไอ้ห้าหลักสิบผมว่ามาเอาหาเจ็ดซะ
ครับ ครับผม ครับ อืม
ตัดหาสามซะ
ครับพ่อเอางวดที่แล้วนี่กระเด็นหาไม่รู้พ่อ
ครับผมเล่นหากับเจ็ด
ตาพันไปตัดไปตัดหาสาม
ครับ
โอ้ครับ
นี่แหละ
ตาของปูนี่
เออ
ห้าสามเลยปูบอกห้าสามห้าศูนย์ห้าแปด
เออของปูหาสามครับ
เออขันเพิ่นมาหาเพิ่นสิถือเลขอยู่
อ่าเนาะปูเนาะ ครับงวดนี้จะมาเก่าปูดิ
เก้าหลักสิบ
เออ เก้าหลักสิบของปูผมก็เลยจับใส่เก้าหกหกเก้า
เก้าเก้าหนึ่งนี่เก้าหนึ่งปูนี่
เออ มันไม่เท่านั้น
เก้าหนึ่งกะงามเนาะปูเนาะเก้าสี่เก้าหกมาครบล่างครับปูห้าเจ็ดแปด
เออ
นี่ของสุดพ่ออินสุดพ่ออินมีล่างพ่ออินตัดมาให้แล้วมีเดี๋ยวเบาเท่าจะเขียนตัวยังไงให้ครับ ครับ สามเก้าห้าเจ็ดหกเก้าเก้าหกครับหกแปดแปดหกพอคุณว่าเป็นตัวร่องเด้อครับผม
มันเลขอยู่หันมันส้นตัวเดียวมาดิ
ครับ ชนเก้าหก
ส้นเก้าหก
ครับครับปูชนเก้าหก ครับผม นี่ครับชุดบนเนาะพ่ออินเนาะ
โอ้ชุดล่างชุดล่างครับ
อันนี้ชุดบน
โอ้ชุดนี้ชุดบนครับชุดนี้ชุดล่างครับผม
ครับผม ครับ
อ่า เอฟ ซี เบิ่งเอาเราแคบไว้เบิ่งแล้ว
ครับผม ครับ
ลักหาลักหกลักเก้า
ครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอเด้อครับผมครับพ่ออินครับหลักสิบพ่ออินมีสองมีสามมีห้ามีหกมีเก้าครับหลักสิบนี่ครับบ้าวเทา
บัดนี้เพิ่นประกบให้แล้ว
อ่าครับ
ลักละหกชุด
หลักละหกชุด
แต่ เอฟ ซี สิตัดเอากันแล้วแต่ เอฟ ซี สิตัด
ครับผม
ไปแต่ว่าผมนั่นตัดไว้แล้วก็เลยเหลือแต่ซุ่มกาแดงไว้
ครับ ครับผมอืม
แต่ เอฟ ซี เพราะว่าบ่มักแล้วว่าซั่นที่ผมมันกาแดงไว้นี่ก็เอาอยู่ในเกณฑ์นี่แหละครับ
ครับ อืมนี่ครับ
อืมเพราะว่าออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละเลขล่าง
หกชุดครับพอเพิ่นตัดมาให้นะครับเป็นล่างอย่างเดียวนะครับเนาะ
ครับผม
ครับตัดมาให้ก็จะเหลือล่างนี่ เน้นๆคือ หกเก้า เก้าหกครับตัวเน้น สามเก้าห้าเจ็ดตัวร่องเอ่อตัวกันครับตัวร่องคือหกแปดแปดหก ชุดบนเพิ่นกามี สามเจ็ดเก้าหนึ่งสามเก้าแปดหกแปดครับ สามเก้าแปดหกตัวเน้นครับชุดสามเจ็ดเก้านี่ตัวร่องเด้อครับท่านผู้ชมครับนี่มาครบล่างครับปูหาเจ็ดแปดครับเก้าสี่เก้าหนึ่งเก้าหกครับของปูนะครับท่านผู้ชมเอาครับก็ขอบคุณพ่ออินครับผม
ครับผม
ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นเก่าครับ
ครับอ่าสวัสดีครับ
เงินไหลน่องทองไหลคนขอบคุณครับพ่อครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ